โอ้ ปลาดุกติ เอาไปให้ผู้หนึ่ง
ปลาค่อยังที่มียัง
กำเอาว่าซั่นนี่ว่ามันปลาเสี่ยม
โอ้ กำเนี่ย บ่รู้ เดี๋ยวให้ยังไปเที่ยว โอ้ย ไปขาขึ้นมา
เจ็บแล้วนะ
ให้ข่อยไปนำแหน่เป็นหยัง
สองพ่อลูกเจ้าป่าไม่เห็น
ปลาเหี่ย คนปลา
ได้เหี่ย เหี่ยเขาเจ้า
เนาะ ปลา
ไทยผ่าไทยบ่ได้เลย
ได้แหละ เอาของมาไหม ถุงผ้า ถุงปลาเด้
เดี๋ยวมันต้อง
นั่นบ่ เอาถุงปูนมา
บ่ได้แก่เลย
อันนี้ไง เป็นหนึ่งคนละตัว เอาไปก็บ่ได้กินหรอก
โอ้ โอ้ เย็นน้ำ ว้า น้ำแข็งเฮียใส่
ตาเหลืองหมกโลเลย
ถุงปลาอยู่ไหนล่ะ